สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับห้องกุหลาบค่ะครูเอครูฟ้อง และห้องกล้วยไม้ครูอะไรเอ่ย
แล้ว คุณครูตุ๊กจ้า
ค่ะ วันนี้เราสามคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เอ๊ะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วนะคุณครูตุ๊ก
โอ้ยเป็นสัปดาห์ที่เก้า
สัปดาห์ที่เก้า
อ่าเป็นสัปดาห์ที่เก้าแล้วนะจ๊ะ
เรา ค่ะ เราจะเราเรียนหน่วยอะไรคะ
อ๋อหนูน้อยน่ารักจ้า
จ้าหนูน้อยน่ารัก ซึ่งน้อยน่ารัก เป็นแบบไหนคะคุณครูตุ๊ก
หนูน้อยน่ารักก็ต้องเป็นเด็กที่มีมารยาทงามพูดจาไพเราะนะคะลูกแล้วก็มีน้ำใจ
อ่า
นะคะถึงจะเรียกว่าเป็นหนูน้อยที่น่ารัก
ค่ะ ซึ่งที่ครูตุ๊กได้พูดมานะคะ คือสรุปโดยรวมได้ว่าหนูน้อยน่ารักนั่นก็คือ การที่เด็กนั้นปฏิบัติตนเพื่อให้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างไม่แตกแยก ปฏิบัติตนเพื่อให้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างน่ารัก ซึ่งมีด้วยกันห้าหัวข้อ
อ่ามีแตกแยกออกมาอีกห้าหัวข้อนะคะ
นะคะ ใช่ห้าหัวข้อนะคะเด็กหนูน้อยน่ารักจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งมารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารเป็นยังไงคะ
อ๋อมารยาทในการรับประทานอาหารก็คือทานอาหารด้วยช้อนส้อมนะคะไม่ใช้มือหยิบและเวลาทานห้ามคุยห้ามเล่นตักข้าวแค่ปริมาณบนช้อนนะคะแล้วค่อยๆทานค่อยๆเคี้ยวห้ามคุยห้ามเล่นนะคะมารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ
ค่ะ ใช่เลยที่คุณตุ๊กพูดมาถูกต้องมากเลยนะคะอ่าในลำดับต่อไปในหัวข้อต่อไปข้อที่สองหนูน้อยน่ารัก ข้อที่สองก็คือ มีมารยาทในการพูดและการฟัง มารยาทในการพูดนี่เป็นยังไงคะครูฟ้อง
พูดให้เพราะค่ะ
อ่าเด็กดีต้องพูดจาไพเราะ และการฟังที่ดีล่ะคะคุณครูตุ๊ก
ก็ต้องตั้งใจฟังค่ะไม่พูดแซงผู้ใหญ่นะคะ
โอ้และข้อที่สามมารยาทในการเคารพผู้ใหญ่ ยังไงเอ่ย
การเคารพผู้ใหญ่เราก็จะต้องเวลาเราเจอผู้ใหญ่เราก็ต้องสวัสดีค่ะหรือสวัสดีครับแล้วแต่นักเรียนชายหรือนักเรียนหญิงนะคะต้องพูดคำลงท้ายด้วยนะคะไม่ใช่ว่าสวัสดีค่ะแล้วน้ำเสียงอย่างนี้ก็ไม่น่ารักนะคะต้องค่อยๆพูด
อ่า ไม่น่ารักใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะพูดเพราะๆนะคะลูก
อืม เห็นไหมคะในการมีมารยาทในการเคารพผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ ก็จะทำให้ผู้ใหญ่นั้นรักเราเอ็นดูเราใช่ไหมคะครูตุ๊ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ ข้อที่สี่มารยาทในการแต่งกาย ยังไงคะ มารยาทในการแต่งกายเราเราต้องดูจากอะไรคะครูตุ๊ก
ดูจากการแต่งกายของเรานะคะ เด็กๆก็ไม่สมควรที่จะแบบโหนุ่งจนสั้นตีดเดียวนะคะลูกต้องแต่งตัวให้มันสุภาพ เป็นกระโปรงก็ต้องกระโปรงยาวนิดหนึ่งเป็นกางเกงก็ต้องเป็นกางเกงขายาวกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าสั้นเกิน เสื้อก็ใส่มีแขน หรือแขนกุดก็คือกุดนิดเดียวแล้วเวลาช่วงคอเนี่ยอย่าให้มันโป๊จนเกินไปนะคะ ต้องปิดให้มันมิดชิดนิดหนึ่งนะคะมารยาทในการแต่งตัวนะคะลูก
ต้องดูก่อนว่าโป๊ไหม
อ่าโดยทั้งหมดทั้งมวลที่คุณครูตุ๊กได้กล่าวมานั้นก็คือต้องขึ้นอยู่กับกาลเทศะและสถานที่ที่ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอาทิเช่นถ้าเราไปวัดใส่กางเกงขาสั้นได้ไหมคะครูตุ๊ก
ไม่ได้จ้ะ
ต้องใส่อะไรไปคะ
นุ่งกระโปรงยาวกางเกงขายาวหรือผ้าถุงนะคะ
อ่าเห็นไหมคะ การแต่งกายของเราก็จะเป็นการบ่งบอกลักษณะว่าเราจะน่ารักหรือไม่น่ารักก็ได้เหมือนกันนะคะ และข้อสุดท้ายมารยาทในสังคม มารยาทในสังคมคือการที่เด็กนั้นได้อยู่ในระเบียบและวินัยในสังคม อย่างเช่น การเข้าแถว การต่อแถว ต่อแถว โดยที่เราเห็น โดยชัดเจนที่เราสามารถเห็นได้เป็นรูปธรรมมีอะไรบ้างคะคุณครูตุ๊ก
การต่อแถวการต่อแถวมารับของจากคุณครูนะคะถ้าอยู่ในโรงเรียนแต่เด็กๆคุณครูจะแจกใบงานหรือจะแจกของอะไรก็แล้วแต่เด็กๆต้องต่อแถวใครมาก่อนอยู่หน้าใครมาที่หลังก็ต้องต่อด้านหลังไปนะคะ
แซงคิวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่าถ้าแซงคิวแล้วเราจะทำไมคะครูครูฟ้อง
เออ
ไม่น่ารักเลยค่ะ
ไม่น่ารักค่ะ
ก็โดยในหน่วยนี้หนูน้อยน่ารักก็จะมีเป็นบทสรุปโดยรวมพอประมาณอย่างที่คุณครูตุ๊กครูฟ้องและครูเอกได้กล่าวไปนะคะ